อ๋ออ๋อไอ้ผาไปแดกกระเบิดแล้ว เอามาจากสองขวดเลยเด้อ เป่าไปเป่ามาเหรอครับบดีดี
<laughs> บักเรียงผา เมื่อวานนี่มึงเอาเงินกูห้าร้อยแม่นบ่ มื้อนี้กูสิเอาคืนให้สาสมแก่ใจ <laughs>
เอา มาอีกแล้วติเมื่อวานถือผัวข่อยปั๊บไปหาลอยยังมาเข็ดอยู่เนาะโลกเจ็ด
โอ้ยโอ้อะมันบ่แม่นจังซันคือมื้อนี้น่ะอ้ายมาดี มาดีตัวล่ะ
มาแนวใดอีกละ
อัน เอาจังซี่เจ้าอยากได้เงิน สามพัน บ่
เอา คือบอกยังสิข่อยบ่แม่นกะหรี่ได้นี่ข่อยมีลูกมีผัวได้นี่
โอ้ยมันบ่แม่นจังซันบ่แม่นจังซัน คือว่าอ้ายสิเอาเงิน สามพัน น่ะมาแลกของ
แลกของอีหยังบอกมาดู
เอ่ออันคือว่าจังซี่เด้ออ้ายนี่หลงฮักแม่ค้านะชอบแม่ค้า แล้วอยากสิเอาเงิน สามพัน นั่นแลกกางเกงในแม่ค้าแล้วอยากสิเอาเงิน สามพัน นั่นแลกกางเกงในแม่ค้าเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้บ่
ป๊าดบักห่านี่ ประสานเกงในตัวเดียวให้ตั้งสามพันโรคจิตอีหลีเนาะมึง บ่เอากับมาละกูขสันถ่ายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวสิไปถอดให้จะเข้า
อ่ะเดี๋ยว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 
อีหยังอีกละสิไปถอดให้นี่
ไอ้สิให้เพิ่มอีกห้าพัน ให้อ้ายถอดเองได้บ่ไอ้สิให้เพิ่มอีกห้าพัน ให้อ้ายถอดเองได้บ่
จากสามพันเป็นแปดพัน กูหาเบิดเดือนก็ยังบ่ทันได้เด้นี่ เอาวะถือซะว่าให้หมามันเบิง มาสนะนำมาหลังลานจะไปถอดให้
ไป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 
เอาฝ่าวถอดเร็วๆเดี๋ยวมีคนมาเห็น เอา ใส่กลับขึ้นมาเห็ดหยังนี่บ่เอาติ
เออ <laughs> คือ จังซี่นะคือว่าอ้ายลืมเอากระเป๋าตังค์มานะอ้ายลืมเอากระเป๋าตังค์มานะเอาไปก่อนเด้อ
บักห่ามึงเอ้ยบักโรคจิตมึงมึงตัวบ่ของของกู มึงมึง เอ้ยบักห่าบักโรคจิต
บี โอ เอ็ม
ยาน้ำบรรเทาอาการปวดเมื่อย
เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ใช้ได้ทั้งชายและหญิง
ของเขาดีจริงๆค่ะ
บี โอ เอ็ม จัดจำหน่ายถึงหน้าประตูบ้านท่านแล้วทั่วประเทศ
สนใจติดต่อตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ